คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพแอดมินได้เลขไหน ได้อาจารย์ไหนสำนักไหน ลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกวันนะครับ งวดวันที่ 16 กันยา 65 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับแอดใบฟ้าแอดนะครับ แอดใบฟ้าแอดนะครับ3ตัวนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม กลุ่มกรกาฬสินธุ์นะครับ3ตัวนะครับ504 505 506 504 505 506 จับคู่2ตัวนะครับท่านผู้ชม04 05 06 04 05 06 54 55 56 54 55 56นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดใบฟ้าแอดนะครับแบ่งปันฟรีนะครับกลุ่มกอดกาฬสินธุ์นะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ตามต่อนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่16 กันยา65นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ คุณหญิงงามใจนะครับ คุณหญิงงามใจนะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม ให้หลัก8นะครับเด่น8วิ่ง8ลูด8นะครับชอบ8งวดนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชม 89 64 84 69 94 68 3ตัวนะครับ489 486 694 689 เม็ดเดียวนะครับ2ตัวนะครับ89 89 3ตัวนะครับ489 489นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ คุณหญิงงามใจนะครับกันนะครับกัน59ด้วยนะครับกัน59ด้วยนะครับ ตามต่อนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่16 กันยา65นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับมนุษย์ล่าฝันแอดน้ำนองนะครับ มนุษย์ล่าฝันแอดน้ำนองนะครับ มามืดบนนะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชม882 882 882นะครับเด่น8วิ่ง8นะครับชอบ8วันนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชมเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับมนุษย์ล่าฝันแอดน้ำนองนะครับผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกวันนะครับงวดนี้รวยๆเฮงๆทุกท่านทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนกราบสวัสดีครับ